ผมมาไม่รู้ตอนแรกผมก็เลยแบบอ๋อเหรอ
อืม
นี่เกิดมาแบบยี่สิบกว่าปียังไม่รู้เลย
ไหนไหนใครใครรู้จักคำว่าโต๊ะริมบ้างครับ อ่าเห็นไหม
คนที่ไม่ยกมือผมก็มีเพื่อนเหมือนกัน
อ่า
รู้จักเขาว่าโต๊ะริมนะครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้มาดูงานนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อ่า ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เช้า นะครับเอ่อผู้ชมแถวหน้านะครับก็ ขอบคุณความตั้งใจทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ชมแถวหลังนะครับที่ตามมาไม่ทันก็ ไม่เป็นไรครับเราจะส่งพลังถึงกันครับเราจะส่งพลังถึงกัน
ที่จริงวันนี้เดี๋ยวแจ็คกี้จะโดดลงไปนะโดดโดดลงไป
ทุกคนพร้อมรับผมไหมครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
แล้วคือเล่นต่อนะนึกว่าจะไม่เล่นต่อ
เวียนมาหาพวกเราในวันครบรอบของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมกำลังกอดสายตาว่าผมสายตาสั้นผม เลยพยายามเพ่งอยู่นะตอนนี้
ที่น้องๆเพื่อนๆชาวทวายทุกคน มันไม่ใช่แค่วันของพวกเรา มันคือวันของทุกๆคนจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ มาแล้วก็ ให้ความสนุก กับทุกๆคนให้กับพวกเรา
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้
เออใช่ขอบคุณที่ เออเกือบซึ้งแล้วเกือบซึ้งแล้วเอาใหม่เอาใหม่
สองครับ take สอง
พัดพัดพัด
จิกแจ็คกี้คิวหกทีที่ทอทีที่ทอ take สอง
เนี่ยกำลังมาแล้วนะน้ำตากำลังจะมาแล้ว
Action
พูดถึงการครบรอบสามปีของ Trinity Action
ตอนนี้ก็ขอบคุณไวรัสทุกๆคนที่ อันนี้จริงจังแล้วจริงจังแล้วก็
เขารู้อยู่แล้วว่าจริงจังพูดไปเลย
ขอบคุณที่ support นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่รักพวกเราจริงๆแล้วก็ เหมือนคอยทำให้ Trinity ยังเป็น Trinity ทุกวันนี้ได้
คมจะละแล้วเปิดคนแรกด้วยคนอื่นทำไงล่ะ
สุดยอดมากแจ็คกี้
ต้องต้องตอบตามอันนี้ป่ะ เห็นด้วยกับแจ็คกี้ครับ
ไม่ใช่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 
ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ ยังอยู่กับพวกเรายังคอยแบบเนี่ยตามถ่ายวิดีโอถือป้ายพวกเรา เอ่อคอยโบกแท่งไฟนะครับผมหรือว่าหลายคนที่มาดูครั้งแรก ก็จริงๆก็อยากคนที่ทุกคนที่อยู่ณตรงนี้นะครับผม ก็พวกเรา TRINITY เราเรียกว่าอะไรเรายินดีเราเรายินดีที่ทุกคนเข้ามา ทุกคนผ่านไป แต่ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับผม ก็ ก็ พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับทุกคน เพื่ออนาคตที่ดีนะครับ เนี่ยจบแบบอันนี้ป่ะเพื่ออนาคตที่ดีของพวกเรา
อันนี้คือตาผมปะ
ใช่ใช่
ใช่
โอเค
ใช่
ก็วันนี้ก็เป็นวัน ครบรอบสามปีนะมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็น ช่วงเวลาที่นานมากๆสามปีอะแต่ว่าสำหรับ พวกเราแล้ว มันเร็วมากๆเลย ก็
ฮึบก่อนฮึบเพื่อน
ก็อยากขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนที่ ไม่ว่าเวลามันผ่านไปนานสักแค่ไหนอะทุกคนยังคงแบบรอเรา คอย support เราในทุกๆครั้งที่แบบ เราปล่อยผลงานอะไรออกมา ก็รู้สึกว่าถ้าในวันนี้พวกเราไม่มีทุกคนนะ มันก็คงไม่มีพวกเรา TRINITY ครับ ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันดีๆที่ทำให้พวกเราแบบตั้งใจทำผลงานที่มันแบบดีออกมาเสมอ ขอบคุณที่ อยู่ตรงนี้พวกเราได้สู้ต่อ แล้วก็ตราบใดที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้พวกผมก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
โอเค
เป็น feeling ที่แบบไม่ได้ expect อะ
อย่างสุดท้ายอย่างสุดท้าย ผมขอพูดแล้วกัน ก็ รักทอยรักทุกคนครับ แล้วก็ รักพี่ๆนะครับ
เอาร้องเพลงไงต่อเนี่ย
I never think I
Love you means that I do. I don't love you anymore. Yeah. Means that I still love you.
คือชื่อย่อของ TRINITY พอดี เราเลยใช้ชื่อชื่อนี้ไปเลยครับผม
ทำไมเสียงผมแหลมจังเลยวะ
อันนี้เราเคยดูปะ
โปรเจกต์ พี่น้อง
พวกเราขอเรียกพวกคุณว่า Twilight นะครับ
Who tryna, who tryna go? Like it's money on the floor. Who tryna, who tryna bust it for the dollars? Who tryna freak, bring the whole girl and run it? She my spicy little mama. She let me bust up in yada. I buy her all the designer, but she can leave it tomorrow.
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม Always supporting you no matter what you do. We will support you guys too. ใครนับครับ เย้ เย้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณมีใครแป๊บนึงครับผมปวดหลัง
เราต้องลุกขึ้นมาเพลงก่อนนะ
อ๋ออ๋อ
ถ่ายรูปก่อน
อ๋อหันหลังหันหลังโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ